Cold feet?
You got cold feet.
You got cold feet?
สรุปแล้วคำว่า cold feet แปลว่าเท้าหนาวเหรอ หรือว่าแบบเราเย็นเท้าเหรอ หรือยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เฉลยให้ทั้งหมดเลย โอเค เข้าใจแหละทุกคน ถ้าทุกคนแปลตามตัวเนี่ยคำว่า cold แปลว่าหนาวใช่ไหม ส่วนคำว่า feet แปลว่าเท้า one foot เท้าหนึ่งข้าง two feet เท้าสองข้าง โอเค แต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้นะครับ เราไม่สามารถแปลตรงตัวได้ คือคำว่า cold feet แปลว่า I'm not sure ฉันไม่แน่ใจครับ อ้าวมันสำคัญยังไง อันนี้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราไม่สามารถแปลตรงตัวได้ไง โอเคไหม ตัวอย่างเช่น you got cold feet คุณรู้สึกไม่แน่ใจแล้วใช่ไหม Right before his wedding, John got cold feet and started wondering if he was making the right decision หมายความว่าก่อนที่จะเริ่มวันแต่งงาน จอห์นรู้สึกว่าไม่แน่ใจแล้ว แล้วก็กำลังสงสัยว่าสิ่งที่จอห์นตัดสินใจไปเนี่ยมันใช่การตัดสินใจที่ถูกหรือเปล่า ก็ถ้าเห็นคลิป